สวัสดีทุกท่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าของ Toshiba นะครับ 6.5 กิโลนะครับ อาการเสียนะครับ เจ้าของบอกว่าเปิดเครื่องได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ อาการ ตัวนั้นเนาะ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่าผมสังเกตว่าตอนนี้มีอาการ ตัวเดนนะครับ หมุนไม่หยุดนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ ฟังเสียงรู้เลยนะครับ ลองปั่นแห้งกัน ดึงนะครับ ก็มีสองอย่างนะครับ ตัวเดนเสียนะครับ กับตัวบอร์ดเสียนะครับ ก็เดี๋ยวเช็คง่ายๆก่อนนะครับ เอาเดนมาลองเปลี่ยนดูนะครับ ว่ามันยัง เป็นอยู่หรือเปล่า ลองถอดดูก่อนดีกว่า นะครับ ไอ แข็งเลย เอา ไม่หาย ปิดเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเดนก่อนนะครับ ว่ามัน มีปัญหาหรือเปล่านะครับ เช็คคือบางทีมันอาจจะเสียที่บอร์ดนะครับไปตรงนี้นะ จะได้ สอกสว่างนะครับ ก็บางทีมันจะเสียที่บอร์ดก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวเดนอาจจะเสียตามนะครับ หรือว่า ตัวเดนมันเสียของมันเองก็ได้นะครับ โดยที่บอร์ดไม่เสียนะครับ แต่ตอนนี้ดูตัวเดนก่อนนะครับ ว่ามัน มีปัญหาหรือเปล่า ถือกล้อง ตั้งกล้องก่อน ผมลองหมุนดูก่อน หมุนซ้ายหมุนขวา รูดเลยนะ <laughs> อันนี้มือไม่มีแรงนะเอาอะไรเบาๆนะ หมุนได้เลยนะ ลองดู
มีของใหม่เลย
ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ ฝุ่นติดนิดนึง อันนี้ดันให้ดูนะ อ่อนเลยนะ ดันไม่ไปนะครับ หมุนมือได้เลยนะ ที่แน่ๆตัวเนี้ยเดนเสียแน่นอนครับของเครื่องตัวเนี้ย ที่ดันไม่ไปนะ เบี้ยวเลยนะครับ เห็นไหม ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเดนดูก่อนนะครับ ก็ถ้ามันยังไม่ได้อีกแสดงว่าตัวบอร์ด มันเสียก่อนนะครับแล้วก็ ทำให้เดนมันเสียด้วยนะครับเพราะว่ามันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เวลามันหมุนไปเรื่อยๆบ่อยๆนะครับ หมุนให้มันอยู่ในตำแหน่งที่มันใส่ง่ายนะ ไปทางโน้น เติมหมุนเบาๆไปเรื่อยๆหมุนได้นะ มันจะหมุนได้นะตัวดีมันจะหมุนได้อยู่แต่ว่ามันจะตึงมากเลยนะครับ ก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่มันอยู่ข้างล่างสุด แล้วค่อยใส่ไปนะครับมันจะง่าย รูดเลยนะ Toshiba นะครับ ก็เดี๋ยวดูอาการตัวนี้ก่อนนะครับ ที่เขาบอกว่าบอร์ดมันไม่ติดนะ มันอาจจะเป็นอีกอาการหนึ่งหรือเปล่าภาคจ่ายไฟมีปัญหาหรือเปล่า นะครับ ก็ไม่ชัวร์นะครับ ดึงไอ้นั้นให้มันเข้ารูนะ นี่เลย โอเค ลองดู
ปั่น
ทันก็ได้ มันจะหยุดเลยนะครับ ปั่นบ่
หมดปั่น
นะครับ นี่นะตัวเดนไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เครื่องเดียวกันกับตัวนั้นป่ะ เอาบอร์ดมาลอง เฮ้ยไอ้นั่นยังไม่ได้เอาไอ้นั่นออกยัง
อ่ะ
ไอ้ตัวที่อยู่ข้างในอ่ะข้างๆอ่ะ
ไอ ใส่คืนแล้ว
น้ำยาปรับผ้านุ่มเยอะมากเลยนะ ดำเลยนะครับ โอเคก็น่าจะหมดแล้วนะครับอาการ เราดูมันรันนะ สั่นนะ มองเห็นไหมนะน้ำยา มีระบบล็อกประตูนะครับ ขนาดแบบเครื่อง น้อยๆนะครับยังมีระบบล็อกนะ Toshiba เนี่ย ติด มันอาจจะค้างอยู่หรือเปล่า เกี่ยวว่า เปิดไม่ติด ไอตอนแรกมันติดๆเลยนะที่เปิดนะ
เต็ดเลย เนี่ยเหมือนมันค้างอยู่นะ
ติดๆแล้วดับเลยใช่ไหม แสดงว่าตัวนั้นแหละมันค้างอยู่ ถอดสายออกได้ไหม อยากหมุนตรงนี้ดูอะอยากลองเทส ถอดสายแล้วก็เสียบตัวเก่าลงไม่ต้องไอ้นี่นะ ไม่ต้องถอดน็อต ถอดได้ไหม อยากลอง ไปตรงนั้นแหละเอาไว้มุมนั้นแหละ หมุนไหม หมุนไปหน่อยนึง จะเป็นยังไง ไม่เป็นไรนะ มันค้างอันเก่าอยู่ป่ะลองเพลย์ดูนะ โอเคไหม ไม่หมุนเลยนะ วาง
อืม
หมุนไหม
หมุนหมุน
หมุนให้มันเลยนิดนึง เนี่ยนะดูก่อน ติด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  จะทำให้มันค้างไง หมุนไปเรื่อย เติมน้ำครับ
อืมทำน้ำ
นี่ ชอบเสียงนี่แหละ <laughs> รอดูสิ ลองปิดเครื่องก็เปิดมา ไม่เป็นเลย คือผมอยากรู้อาการที่ว่ามันค้างนะครับ มันต้องดับไปเองหรือเปล่า เห็นไหม มันหมุนไปเรื่อยๆเลย อืดอืด มอเตอร์มันตึงมากเลยนะ รอมันดับเองสิ จะดับหรือไม่ ไม่ดับแต่เสียงหายนะ กด stop ไม่ได้ นะครับ กดปิดเครื่อง เปิดใหม่ไม่ดังนะ ครับ โอเค ก็สำหรับอาการตัว เปิดเครื่องมานั่นแหละครับคือซักไม่ได้ เปิดเครื่องมามันก็ ดังเหมือนเมื่อกี้นะครับ สลับเสียงสลับไปมานะครับ แล้วก็ค้างไปนะครับต้องถอดปลั๊กเสียบใหม่หรือว่าปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับ ถึงจะเปิดติดเนาะเพิ่งที่กดปุ่มอื่นได้นะครับ แต่ว่าตัวการเสียของเขาคือเป็นตัวเดนเสียนะครับ คือว่ามัน ได้ยินเสียง เลยนะมันล็อกมาอยู่เฟืองมันรูดนะครับอาการนี้จริงๆมันจะมีถ้าอาจจะบอดเสียด้วยก็ได้นะครับ ต้องลองเช็คตัวเดนดูก่อนนะครับ ถ้าเดนไม่หายก็อาจจะเป็นที่บอร์ดต่อนะครับ ก็ส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทดลอง ทดสอบตัวที่บอกเขาบอกว่ามันเปิดไม่ติดด้วยนะครับก็ไม่ชัวร์นะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ เพียงแค่นี้ครับ